ทำตัวแบบแมว แล้วจะได้ทุกอย่างแบบเสืออตามแนวความคิดของโรเบิร์ตคิโยสกินะครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกอะความคิดอะคือสินทรัพย์นะครับส่วนเวลาเนี่ยคือทรัพยากร ผู้นำที่ยอดเยี่ยมส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นผู้ตามที่ชาญฉลาดก่อน ผู้ตามที่ชาญฉลาดเนี่ยมักจะมีจุดได้เปรียบหลายประการคือโอกาสที่จะได้ซึมซับความรู้จากผู้นำของเขา เพราะว่าเมื่อมนุษย์สองคนเนี่ยอยู่รวมกันขึ้นไปนะครับหากว่ามีจิตไหลไปในทิศทางเดียวกัน มันจะเกิดการเมตาบอลิซึมทางความคิดเกิดขึ้นเป็นอภิจิตหรือ mastermind ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราจะเป็นคนยังไงอีกห้าปีข้างหน้าขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยเลยหนังสือที่อ่านสื่อที่เสพคนใกล้ตัวนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เมื่อครั้งที่บูเช็คเทียนเนี่ยเป็นสาวน้อยนะเข้าวังหลวงไปครั้งครั้งที่หนึ่งจุดเด่นเลยของนางสนมปลายแถวอย่างบูเช็คเทียนคือมักจะหมั่นใฝ่หาความรู้และศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับรวมถึงรู้จักพลิกแพลงใช้นะครับในคราวที่เหตุการณ์ที่บูเช็คเทียนเนี่ยอาศัยปราบปราบม้าพยศเนี่ยเธอเป็นคนที่โหใจกล้าสตรองเด็ดขาดนะครับเฉกเช่นเดียวกับนางลี่เฮานะครับแล้วก็นางจางชุนหัวภรรยาของซูบี้ในอดีตนะครับแล้วก็จุดน่าสนใจที่สองของบูเช็คเทียนคือเธอไม่เคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับแล้วตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อของเธอเนี่ยมักจะสรรหาอาจารย์ที่เก่งๆนะครับมาถ่ายทอดวิชาให้เธอเสมอและเมื่อบูเช็คเทียนเข้าวังเป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์ที่นับเรียกว่าเก่งนะครับเป็นคนที่คนจีนยกย่องนับถือมากเป็นบุคคลที่เรียกเรียกว่าเก่งครบเครื่องทั้งบุญและบูคนจีนยกย่องว่าเฮ้ยในรอบ หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะมีไอ้คนแบบนี้สักคนหนึ่งคนคนนั้นคือหลี่ซื่อหมินนะครับหรือว่าถังไท่จงฮ่องเต้เอ่อจุดที่ทำให้บูชิกเทียนได้เข้าวังเนี่ยเป็นเพราะว่าเธออาสาปราบม้าพยศนะครับปราบม้าพยศจึงเข้าตาของถังไท่จงฮ่องเต้หลังจากฮองเฮาของถังไท่จงฮ่องเต้ที่ชื่อว่าจางซุ่นฮองเฮาเนี่ยเสียชีวิตไปไม่นานนะครับโอ้โหถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยไม่เคยยิ้มให้ผู้หญิงคนไหนเลยนะครับจนได้ถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยจนได้มาพบกับบูเช็คเทียนจึงประทับใจนะครับแล้วกลับมายิ้มได้ในครั้งหนึ่งอ่ะก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับถังไท่จงฮ่องเต้อายุในวัยเกือบห้าสิบปีนะได้เชยชมบูเช็คเทียนเนี่ยสาวน้อยในวัยย่างยี่สิบปีเนี่ยโอ้โหโคแก่กินเนื้ออ่อนนะนะหวานเจี๊ยบนะครับนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยถังไท่จงเนี่ยโอ้โหกำลังวังชาย่อมไม่เหมือนคนหนุ่มแน่นอนนะครับจึงให้หมอหลวงเนี่ยจัดสมุนไพรนะครับมาเสริมพลังให้ท่านชายเนี่ยเป็นการด่วนนะครับประเด็นที่จะสื่อเนี่ยคือบูเช็คเทียนมาอยู่ถังไท่จงครับเมื่ออยู่ท่ามกลางคนเก่งเนี่ยแล้วเราจะพัฒนาตัวเองนะครับพอบูเช็คเทียนอยู่ถังไท่จงเนี่ยซึมซับสรรพวิชาความรู้ต่างๆนะครับตำราสำคัญสำคัญในวังหลวงนะย่อมไม่พ้นบูเช็คเทียนที่จะเปิดอ่านศึกษาเมื่อบูเช็คเทียนไม่เข้าใจอันไหนเนี่ยก็จะไปอ้อนให้ถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยคอยชี้แนะให้เสมอนะครับท่านคะ หนูอ่านตรงนี้ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ อยากให้ท่านช่วยชี้แนะให้หน่อยนะคะไอ้บูชิกเทียนเอ่ยอ้อนเสียงแจ๋วนะครับตาเธอใสแป๋วด้วยกายนี่ถังไท่จงฮ่องเต้ครับไม่ตอบแต่ยิ้มหวานนะครับจ้องตาสาวน้อยนะครับแล้วก็ดึงเธอมากอดไว้แล้วก็ค่อยอธิบายนะครับ จะเรียกได้ว่าณเวลานั้นเนี่ย บูชิกเทียนเธอคือโอเค number one ของถังไท่จงฮ่องเต้อย่างแท้จริง นะครับยิ่งเห็นบูชิกเทียนเอาเอาใจเธอนะครับแล้วเป็นคนใฝ่รู้หาความรู้ตลอดเวลาโอ้โหถังไท่จงยิ่งยิ่งหลงบูชิกเทียนหนักนะครับอยู่เธอพูดคุยทั้งวันพาท่องเที่ยว สอนวิชาขี่ม้าอีกนะครับ ยุคสมัยนั้นเนี่ยวิชาขี่ม้าเป็นวิชาของบุรุษนะครับหรือว่าชนชั้นสูงเท่านั้นนะครับแต่บูชิกเทียนได้สิทธิพิเศษนั้น จะเรียกได้ว่าตัวบูชิกเทียนเองเนี่ยเริ่มซึมซับความรู้ทั้งด้านบุญและด้านบู บูชิกเทียนนี่ก็เธอก็ช่างสงสัยนะถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยนะครับ ถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยก็ถ่ายทอดวิชาให้เธอไม่น้อยเช่นกัน ถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยเริ่มรู้สึกรักนะครับแล้วก็เอ็นดูบูชิกเทียนเป็นอย่างยิ่ง นะครับจะเรียกได้ว่าถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยเป็นทั้งคนรักแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ให้กับบูชิกเทียนก็ไม่ปานจนเวลาผ่านไปนะครับนับ บูชิกเทียนอยู่กับถังไท่จงเป็นเวลาสิบสี่ปี บูชิกเทียนเนี่ยเอาใจเก่งออดอ้อนเอาใจถังไถังไท่จงแต่มีประเด็นคือถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ย ไม่ได้ไว้วางใจในตัวบูชิกเทียนเท่าไหร่เพราะว่า ในช่วงที่บูชิกเทียนเข้าวังหลวงมาแรกๆเนี่ย มีโหรหลวงนะครับ หยวนซื่อกังนะครับหยวนซื่อกังนะครับผมจำชื่อไม่ผิดนะได้เตือนถังไท่จงฮ่องเต้ว่าเฮ้ย ชะตาของบูชิกเทียนเนี่ยแก่งกล้าอันตราย นะครับยิ่งนัก ภายภาคหน้าเนี่ย ราชวงศ์ถังเนี่ยมีโอกาสจะล่มสลายเพราะว่านางคนนี้ ถังไท่จงฮ่องเต้ก็คิดที่จะกำจัดนางซะแต่หยวนซื่อกังเตือนว่าเฮ้ยทำแบบนั้นไม่ได้เป็นขาด เพราะว่าการกำจัดคนมีบุญเนี่ยจะเป็นการเร่งชะตาราชวงศ์ถังให้ล่มสลายไวขึ้น นะครับถังจงเต้กุ้มหน้ากุ้มมาก จึงถามโหรหลวงว่าเฮ้ย แล้วถ้าเช่นนี้ จะให้ข้าทำเช่นไรดีล่ะนะครับ หยวนซื่อกังบอกว่า ท่านต้องเลี้ยงดูนางให้ดีสุดในมุมกลับ ท่านต้องไม่ให้นางมีอำนาจในวังหลวงเด็ดขาดนี่คือคำแนะนำจากโหรหลวงหยวนซื่อกังนะครับ ไอ้ส่วนตัวบูชิกเทียนเนี่ยก็ปฏิบัติรับใช้ถังไท่จงฮ่องเต้เป็นอย่างดี นะครับไอ้ตัวถังไท่จงฮ่องเต้นะอายุเกือบห้าสิบปีนะครับแต่ก็ยังหมั่น ปล่อยกระสุนนะนะตาม ตามภาษาผู้ชายนะตามตามภาษาผู้ชายครับสมุนไพรที่ หมอหลวงจัดมาไว้ให้เนี่ยแค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะครับจนสุดท้ายเนี่ยตัวถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยจึงล้มป่วยลง ในวันที่ถังไท่จงฮ่องเต้ล้มป่วยเนี่ยตัวบูชิกเทียนเองเนี่ยก็คอยดูแลทั้งเช้าทั้งค่ำ นะครับถังไท่จงฮ่องเต้นับวันนับวันเนี่ยจึงยิ่งรักแล้วก็เอ็นดูในตัวบูชิกเทียนมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่เคยลืมคำทำนายของโหรหลวงนะครับจน วันหนึ่งผ่านไปเนี่ย ตำแหน่งของเฮาก็ยังว่าง สนมเอกก็ยังว่าง แต่ไอตัวบูเจ๊กเทียนอ่ะยังเป็นแค่นางสนมชั้นตรีเท่านั้นนะครับทั้งทั้งที่คอยปฏิบัติรับใช้ ถังไท่จงฮ่องเต้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าคนอย่างบูเจ๊กเทียนอ่ะฉลาดเป็นกฎอยู่แล้ว ไม่ใช่คนโง่นะครับไม่รู้ภาษีภาษา ย่อมรู้ในทันทีว่าเฮ้ย มันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้ฮองเฮาไอ้พวกสนมเอกขุนนางต่างๆ สมัยนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะเจ้ายศเจ้าอย่างแบ่งวรรณะ นะครับ แบ่งเขาแบ่งเราต่างจากบูชิกเทียนที่ทำตัวติดดิน ในช่วงที่บูชิกเทียนเข้ามาอยู่ในวังใหม่ๆเนี่ยรายได้ของกำนันต่างๆ ที่เธอได้รับเนี่ยเธอมักจะนำมาแบ่งปันกับคนในวังเสมอ แล้วก็เธอจะมักเดินตรวจตาหมั่นพบปะกับนางสนมอื่นๆรวมถึงสอบถามพวกผู้ใต้บังคับบัญชาถามไถ่สารสุขทุกข์ดิบ แล้วก็สิ่งสำคัญคือคอยแก้ปัญหาให้สม่ำเสมอนะครับบูชิกเทียนเนี่ยเธอจึงได้ใจพวกเจ้าที่ในวังในวังหลวงครับมีข่าวสารอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยบูชิกเทียนจะทราบก่อนเสมอ จนในจนในที่สุดเลยบูชิบูชิกเทียนทราบมาว่าที่ว่าถังไท่จงฮ่องเต้เนี่ยไม่ได้ไว้วางใจเธอ ทั้งที่เธอก็ดูแล ผู้ชายคนนี้อย่างดี เพราะว่าคำทำนายจากคนหลวง นะครับ แล้วเธอจึงรู้ทันทีว่าเฮ้ย ต่อจากเนี้ย เธอจะต้องมีทางหนีที่ไล่เช่นไร นะครับอ่า นะครับ การรักษาชีวิตของเธอไว้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่างอื่นเนี่ยคือค่อยว่ากัน นะครับ ตอนต่อไปมีแน่นอนนะครับ บทสรุปของเรื่องเล่านี้นะครับ อันแรกเลยหนึ่งเลยนะครับหนทางการพัฒนาตัวเองที่ดีสุดคือนำตัวคุณเนี่ยไปอยู่กับท่ามกลางคนเก่ง มันเคยมีงานวิจัยของอเมริกาครับที่ว่าเฮ้ย ค่าเฉลี่ยตัวคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ห้าคนที่คุณสนิทที่สุด หนังสือห้าเล่มที่คุณอ่านบ่อยสุด รวมถึงสื่อที่คุณเสพบ่อยสุดด้วย นะครับ เพราะว่า ความคิดคำพูดนะครับ มันสามารถส่งต่อถึงกันได้ แต่ผู้ที่จะรับเนี่ยรับได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยบูเช็คเทียนที่อยู่ข้างๆถังไท่จงฮ่องเต้ราวๆสิบสองปีเนี่ยถึงสิบสี่ปีครับจึงค่อยๆซึมซับความรู้ความสามารถนะครับ ซึ่งจะไอ องค์ความรู้เหล่านี้มันจะทบต้นทบดอกให้กับบูเช็คเทียนในภายภาคหน้าแบบทวีคูณนะครับ บทสรุปข้อที่สอง การเป็นกันเองกับกับลูกน้องของบูเช็คเทียนเนี่ยที่ต่างจากคนทั่วไปในวังหลวงที่ค่อนข้างแบบเจ้ายศเจ้าอย่างทำให้เธอรู้ข้อมูลนะครับข่าวสารเพื่อคอยปรับหมากกระดานปรับยุทธศาสตร์อยู่เสมอ ซึ่งตรงกับพิชัยสงครามสนูที่ว่า บทที่สิบสามครับเรื่องจาชนหนึ่งนั้นคือจาชนถิ่น นะครับอยากเป็นโอเค number one ต้องทำยังไงนะครับ แน่นอนว่า คนระดับถังไท่จงฮ่องเต้นะสนมเอกตัวทีเด็ดเนี่ยตัว top top เนี่ยนับพันคน แล้วบูเช็คเทียนทำที่ไรถึงมั่นใจอยู่ แน่นอนว่าเธอต้องดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอๆนะครับ นอกจากความสวยที่ดูดีเนี่ย ผู้ชายเก่งๆเนี่ยที่เขาเลือกได้เนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่สวยเก่งฉลาด strong นะครับ และนี่คือสิ่งที่บูเช็คเทียนทำได้ รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรเก็บรายละเอียดทำให้มากกว่าที่คาดหวัง แล้วตอบสนองให้แบบถึงนะครับสำหรับ ผมนะครับหนุ่มหน้าหนากับม้าแปดตัวนะครับสามก๊กคิงนะครับ เนื้อหาเรื่องที่เล่านะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับสี่สิบสี่วิธีเอาชนะความโชคดีและอยู่เหนือดวงเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีอีกสองเล่มผลงานที่ผมเขียนอ่านะครับสามสิบเก้าจิตวิทยาเหนือเมฆที่เสกคุณเหนือคนนะครับ แล้วก็สำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊กฝากไปอุดหนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมาก